ครับผมถ้าใครอยากเปิดหลายจอนะครับผมให้เราไปโหลดโปรแกรม Sandbox มาก่อนนะครับผมพอโหลดมาแล้วนะครับผมติดตั้งเสร็จนะครับผมมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับผม ตอนแรกนะครับผมมันจะมีแค่ Sandbox Default ธรรมดานะครับผมตัวนี้ผมสร้างขึ้นมานะครับผมถ้าเราจะเปิด อีกจอเราก็ต้องสร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม วิธีการสร้างนะครับผมมาตรงที่คำว่า Sandbox นะครับผม ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เรียก Create New Sandbox นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ให้เราตั้งชื่อนะครับผมเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับผม ผมตั้งชื่อว่า3นะครับผม ตัวนี้เราจะให้มันโคลนก็ได้ครับผมหรือ Copy ก็ได้แต่ ผมแนะนำว่าให้เป็น None ดีกว่านะครับผม แล้วก็กดโอเคครับผมเนี่ยครับผมมันก็จะขึ้นมาครับผมสำหรับวิธีการเปิดนะครับผมเราก็แค่ลากครับผม ตัวเกมนะครับผม เข้ามาในนี้นะครับผม แล้วเราก็เลือกนะครับผมว่า เราจะเปิดด้วยตัวไหนครับผม1 2 3ครับผมแล้วก็ default นะครับผมสมมุติผมอยากจะเปิดตัวที่ผมสร้างมาเมื่อกี้นะครับผมก็คือ3ครับผม เรากดโอเคนะครับผม รอสักครู่ครับผม ตรงนี้ครับผมมันกำลังรันนะครับผม มาถึงตรงนี้นะผมให้เรากดคอร์สเลยนะครับผมปิดไปเลยนะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะผม กำลังเปิดเกมให้นะครับผม นี่นะครับผม แล้วทีนี้ถามว่าถ้าเราอยากเปิดอีกแล้วครับผมเราก็ลากมาเหมือนเดิมครับผมลากเข้ามาอย่างนี้ครับผมแล้วเราก็เลือกนะครับผม เมื่อกี้เราเปิด3ไปแล้วครับผมสมมุติเราจะเปิด2นะครับผมเราก็กดโอเคเลยครับผม ก็รอเหมือนเดิมครับผม นี่นะครับผม ตรงนี้ให้เราใส่ ชื่อแล้วก็รหัสผ่านเราเข้าไปนะครับผมของ Steam เรานะครับผมแล้วก็มันจะทำการเปิดได้นะครับผมเราต้องล็อกอินก่อนนะครับผม โอเคครับผม ผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการ เปิดหลายจอนะครับผม ผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ